บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเปลี่ยนแผนกระทันหันเลิกหนีหมายเรียกไปอังกฤษแล้วปักหลักเดินเกมรุกในไทยแทนโดยปล่อยของออกมาหลายทางพร้อมกันแบบนัดกันไว้จู่ๆพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาโผล่มาพบพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนมาให้ปากคำในฐานะพยานคดีเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master ซึ่งมีฐานบัญชาการอยู่ในจังหวัดสงขลา ก่อนหน้านี้สามวันพันตำรวจเอกดุสิตก็แจ้งความเอาผิดพันตำรวจโทคริตปริยเกตตำรวจพ่อบ้านของบิ๊กโจ๊กตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและมาตราหนึ่งสี่เก้าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับประโยชน์อื่นโดยมิชอบ ดูเผินๆเหมือนจะดีแต่จริงๆแล้วพันตำรวจเอกดุสิตพันตำรวจโทคริตและบิ๊กโจ๊กก็คนกันเองทั้งนั้นการชิงแจ้งความเอาผิดตามสองข้อหาดังกล่าวก็เพื่อให้คดีเข้าข่ายที่ปปช.จะพิจารณาซึ่งก็เป็นโอกาสของบิ๊กโจ๊กที่ได้ก้าวตามพันตำรวจโทคริตไปอยู่ในความอบอุ่นของปปช.ด้วยขณะที่สำนวนของคณะพนักงานสอบสวนคดีเว็บ บี เอ็น เค Master ที่กำลังออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กอยู่ณขณะนี้คือคดีฟอกเงินคนละเรื่องเดียวกัน หมากของบิ๊กโจ๊กอีกจังหวะคือการส่งทนายโผล่ไปที่สน.เตาปูนแล้วชิงพื้นที่ข่าวกับบรรดาสื่อที่มารอทำข่าวพันตำรวจโทคริตมอบตัวทนายบิ๊กโจ๊กแถลงว่าตำรวจต้องปฏิบัติตามถ้อยคำของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร.ซึ่งพูดในวันที่แถลงกับบิ๊กโจ๊กจะยอมโอนคดีของบิ๊กโจ๊กให้ปปช.ทั้งที่คำพูดของบิ๊กต่อนี่แหละที่เป็นชนวนให้บิ๊กต่อโดนเด้งเข้ากรุไปกับบิ๊กโจ๊กเนื่องจากคดีอาญาจะมาเกี้ยเซี่ยกันเองมิได้ เสร็จจากสน.เตาปูนทนายของบิ๊กโจ๊กก็เดินสายไปยื่นหนังสือที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอให้ยุติการสอบสวนบิ๊กโจ๊กแถมยังไปยื่นฟ้องดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับคณะพนักงานสอบสวนต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง พันตำรวจโทคริตก็รับลูกการแจ้งความของพันตำรวจเอกดุสิตรีบโผล่มามอบตัวสน.เตาปูนแถมไม่มาคนเดียวแต่มาพร้อมกับพลตำรวจตรีไพโรจน์กุจิรพันธ์นายกสมาคมพนักงานสอบสวนซึ่งก็เป็นผู้ต้องหารับส่วยมินนี่ด้วย แต่คณะพนักงานสอบสวนสอบพันตำรวจโทคริตแล้วก็ไม่ได้เต้นตามพันตำรวจเอกดุสิตและไม่ได้แจ้งข้อหาใดๆเพิ่มเติมกับพันตำรวจโทคริตโดยยืนยันว่าคดี บี เอ็น เค Master เป็นคดีฟอกเงินซึ่งนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.ก็ให้ความเห็นประเด็นนี้ว่า คดีฟอกเงินไม่อยู่ในกรอบอำนาจของปปช.แม้คนที่ถูกกล่าวหาจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ตาม ล่าสุดบิ๊กโจ๊กก็โดนอีกข้อหาโดยพันตำรวจเอกกฤษณพงษ์กันชัยกิจรองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเข้าแจ้งความสน.สุทธิสารให้ดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กและพันตำรวจเอกพันลบสุพินโยรองผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองกรณีที่บิ๊กโจ๊กใช้ไหว้วานให้พันตำรวจเอกพันลบปลอมลายมือชื่อตนเองในวันซ้อมย่อยพิธีพระราชทานปริญญาบัตรและเข็มพระราชทานวปอรุ่นที่หกสิบห้าเหตุเกิดเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานี้เองแต่บิ๊กโจ๊กก็ยังปล่อยอีกหมัดคือการเตรียมแฉแหลกของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเรื่องส่วยเว็บพนันที่มีเส้นเงินไหลไปถึงบิ๊กตำรวจซึ่งน่าจะหมายถึงบิ๊กต่อ ความจริงทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊กก็คนกันเองอีกนั่นแหละ คลิปหลุดบิ๊กโจ๊กร้องเพลงคู่กับเจ้าแม่มินนี่คนที่ถ่ายคลิปมาก็ทนายตั้มนี่เองขณะอยู่บนเวทีด้วยกันไม่แค่เล่นเกมรุกบิ๊กโจ๊กยังเล่นเกมรับแนวสายมูด้วยการไปไหว้พระเสริมดวงที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคายซึ่งมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากสปป.ลาวชาวอีสานเคารพศรัทธามากคือพระใสพระสุขและพระเสริม พื้นที่จังหวัดหนองคายก็คือถิ่นของพลตำรวจตรีไพโรจน์กุจิรพันธ์ลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กหนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันมินนี่นั่นเอง